มาแล้วมาลูกมาแล้ว
มาเลยครับ
มาแล้ว
ไหนครับ
มาเลย
เป็นอยู่ไหนครับเป็นอยู่ไหนครับนี่ ใครอะใครมาสิมาสิ มาเร็ว เออ
ให้นะ
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอ้ยมาแล้วอามาแล้ว มาแล้วเห็นไหมยายเห็นไหมยายโดนแล้ว เอามาสิครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วลูก ขยับมาตรงนี้ เออ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไหนครับเปรมหายไปไหนละเปรมอยู่นี่ ดูดิ มาแล้ว
เฮ้ยอะไรละ
<laughs>